สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ อัปเดตข่าวการซื้อขายนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป๊ป กวาดิโอลาเตรียมแผนสำรองหากไม่สามารถหาตัวแทนซินเชนโกได้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากสโมสรได้มีการปล่อยตัวผู้เล่นซินเชนโกให้กับสโมสรอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ทำการเตรียมแผนรองรับเอาไว้ สาม แผนการ แผน เอ นั่นก็คือการเซ็นมาร์ค คูคูเรยาจากไบรตันนะครับ นักเตะคนนี้นะครับเป็นที่ชื่นชอบของเป๊ป กวาดิโอลามากๆ เนื่องจากฤดูกาลก่อนเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และที่สำคัญนักเตะเขาได้ทำการศึกษาพื้นฐานฟุตบอลจากลามาเซียมาก่อน ซึ่งดูเหมาะสมมากๆ หากจะนำนักเตะคนนี้เข้ามาปรับกับการเล่นของแผนเป๊ป กวาดิโอลา ในส่วนของดิวคูคูเรยานะครับมีอัปเดตความคืบหน้าของดิวนี้ ซิตี้ใกล้บรรลุข้อตกลงกับมาร์ค คูคูเรยาแบ็กซ้ายของไบรตัน แต่ไบรตันยังไม่บรรลุข้อตกลงเต็มรูปแบบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรื่องค่าธรรมเนียมในการโอน มีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอกับคูคูเรยา สามสิบ ล้านปอนด์ แต่ข้อเสนอถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ซึ่งต่ำกว่าที่ไบรตันตั้งไว้ ไบรตันได้ตั้งราคาขั้นต่ำไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งได้มีการอัปเดตจากโรมาโน่นะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บรรลุข้อตกลงแล้วนะครับ แต่ว่าในข้อตกลงนี้คือข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะนะครับ ซึ่งไม่ใช่ค่าธรรมเนียมในการโอนหลัก นอกจากนี้นะครับโรมาโน่ยังเน้นย้ำนะครับว่า ตัวคูคูเรย่าเนี่ยไม่พอใจกับสถานการณ์ของดีลนี้ที่กำลังเป็นอยู่ และตัวนักเตะนะครับมีความต้องการที่จะย้ายไปยังสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้ครับ ซึ่งดีลนี้ก็มีความเป็นไปได้ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่จะสำเร็จหรือไม่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องมีการเจรจากับไบรตันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะสามารถประนีประนอมค่าตัวของคูคูเรย่าได้หรือไม่ มากันต่อที่แผน บี ของเป๊ป กวาดิโอลานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ดีลของมาร์ค คูคูเรย่าเนี่ยล่มหรือว่าไม่สำเร็จ ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเดินทางและก็มุ่งไปที่ดีลของตัวบอนาโซซาซึ่งเป็นนักเตะของสโมสรสตุตการ์ดนะครับ บอนาโซซาเนี่ยได้รับการอนุญาตจากสโมสรแล้วนะครับ หากมีการยื่นข้อเสนอมากกว่าหรือใกล้เคียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ทางสโมสรพร้อมจะปล่อยตัวนักเตะในทันทีนะครับ และแผนถัดมานะครับนั่นก็คือแผน สี่ คือในกรณีที่ทางสโมสรไม่ได้นักเตะคนใดเลยในส่วนของแผน เอ หรือว่าแผน บี นะครับ ทางสโมสรและเป๊ป กวาดิโอลานะครับจะทำตามที่กวาดิโอลาเคยได้กล่าวไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ โดยเป๊ปจะมีการหมุนเวียนนักเตะนะครับ โดยเริ่มจากเจ้าแคนเซโลนะครับเป็นตัวหลัก ส่วนผู้เล่นอื่นอย่างอเมริกลาป็อก นาธานาเก้ และจอชวิลสันเอสบรานนะครับ หากมีความจำเป็นนะครับนักเตะเหล่านี้จะต้องมาหมุนเวียนแทนนะครับ ในกรณีที่เจ้าคันเซโลไม่พร้อมลงสนาม พวกเขาจะทำหน้าที่แทนตัวหลักอย่างคันเซโลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ